สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาพอพี่พ่อน้องมื้อนี้หลังจากแล้วเวียกแล้วงานแล้วนะพี่น้องเนาะ ออกมาหายางเบิ่งไม้เบิ่งไหลอยู่น้ำดอนนะครับ ที่ปลูก <coughs> เอ่อยังก็ไม้ยางนานั่นแหละครับไม้ยางเบิ่งนะครับแต่ว่ามาเห็น ผลไม้ป่าชนิดหนึ่งเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ในบรรดาผักป่านะครับผักที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่คนเฮาโดยเฉพาะคนอีสานนิยมเอาไปกินกับลาบกับป่นนะครับ หนึ่งในนั้นต้องมี ยอดขะเม็กหรือผักขะเม็กแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นผักยอดฮิตนะครับ รสชาติจะออกฝาดฝาดเปรี้ยวๆจักหน่อยนะครับ กินกับป่นปลากินกับลาบปลากับลาบกับก้อยนี่ของถือกันนะครับพี่น้องผักขะเม็กนะครับพี่น้อง อาจจะมีสองประเภทก็คือขะเม็กขาวกับขะเม็กแดงแต่ที่นิยมกินก็คือจะเป็นขะเม็กขาวซึ่งใบใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ยอดอ่อนจะออกสีสีขาวๆนวลๆเหลืองๆจักหน่อยนะครับเอิ้นว่าขะเม็กขาวก็อีกยอดหนึ่งอ่าขะเม็กหนึ่งใบเลี้ยวๆแหลมๆนะครับยอดของเขาจะสีแดงเอิ้นว่าขะเม็กแดงซึ่งมีความฝาดหลายกว่าขะเม็กขาวนะครับพี่น้อง <coughs> แต่บ่ว่าจะเป็นขะเม็กแดงหรือขะเม็กขาวนะครับพี่น้องคุณภาพของเขาอีกตัวหนึ่งก็คือคุณภาพของเนื้อไม้นะครับ แข็งปังเลยพี่น้องเนาะนะครับคันว่าได้ถ่านไม้ขะเม็กว่าซั่นเผาเป็นถ่านนี่สุดยอดเป็นถ่านที่ให้พลังงานสูงนะครับสำหรับไม้ขะเม็กนะครับพี่น้อง นะครับเนื้อไม้แข็งนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันบ่ค่อยตรงพี่น้องนะครับมันจะบ่ค่อยตรงนะครับจะเอาไปเฮ็ดไม้เอ่อ ก่อสร้างไม้ ใส่สอยต่างๆนั่นมันจะบ่ค่อยได้เว้นเสียแต่ว่าจะเอาไป ตัดสั้นๆไปเฮ็ดลักหัวมางอมมางองแน่กะยาได้เฮือนะครับพี่น้องทนนะครับเนื้อแข็ง แข็งแกร่งถ้าเป็นไม้แห้งแล้วตีตะปูแทบจะบ่เข้านะครับเอิ้นว่าไม้ขะเม็กนะไม้ขะเม็กนะครับ ประโยชน์ของเขาก็คืออ่าตัดเผาถ่านหรือตัดไปให้แม่ลูกอ่อนอยู่ไฟนะครับพี่น้องนะครับถ่านฟืนไม้ขะเม็กเนื่องจากว่า อ่ามันให้ความร้อนสูงและมันก็อยู่ดนนะครับบ่เบิดไว้นะนะนะครับถ้าได้ถ่านไม้ขะเม็กแล้ว สองท่อนเท่านั้นเบิดขึ้นว่าซั่น แดงหุ้นหุ้นอยู่หั่นฮ้อนอุ้มหุ่มอยู่หั่นนะท่านครับต้องให้ความร้อนสูงกว่าไม้อื่นๆนะครับเนื่องจากเนื้อไม้มันแข็งละเอียดนะครับพี่น้องนะครับการจุดการติดจังอยู่ได้ดนนะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็ยอดของเขาใส่เป็นผักนะครับพี่น้องนะครับแต่ก็ให้ระมัดระวังในการกินจังน้อยเนื่องจากว่า ยอดผักขะเม็กนะครับพี่น้องมีสารแคลเซียมออกซาเลตสูงบรรดาพวกปวดแข้งปวดขาโรคเก้าโรคเก้าพวกคอเสื่อมคอบ่ดีไปได้นี่ก็จะไปกินดูไรนะครับพวก แคลเซียมออกซาเลตเนี่ยจะไปเฮ็ด ให้โรคเก้ากำเริบหรือจะไปเฮ็ดให้โรคปวดข้อปวดแขน ปวดคอปวดหยังกำเริบนะครับ อย่าไปกินนักนะครับ นอกจากนั้นนะครับถ้ากินเป็นประจำ ผู้ระบบ การย่อยบ่ดีการขับทำลายสารพิษบ่ดีอาจจะเฮ็ดให้สารออกซาเลต นะครับ หรือสารหินปูนนะครับไปตกตะกอนเป็นนิ่วได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมากของเขาบัดนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมของเด็กน้อยนะครับมาเลี้ยงควายยามแล้งในกันเห็นหมากขะเม็กเนี่ยก็เบิดเท่านั้นละนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าตาจะเป็นจังไดสำหรับหมากขะเม็กและดอกขะเม็กเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเป็นจังไดหมากกะเม็ก สิแซ่บคือหมากส้มผู้บ้านเฮาบ่นะครับพี่น้อง อ่ะแรกๆให้เบิ่งดอกซะก่อนนี่คือลักษณะดอกของเขานะครับนี่ดอกของเขา ดอกเสม็ดดอกผักกะเม็กมาเถอะ มาเบิ่งหมากบ่เนี่ย นี่พี่น้องนะขาวหลากนี่ หมากกะเม็กนะพี่น้องเนาะนะครับ อ่าถ้าพี่น้องลองเอามาเสียมเบิ่งให้เป็นหมากที่มันสุกๆจังหน่อยนะครับหมากสุกๆมันจะมีเนื้อเยื่อสีขาวๆหุ้มอยู่ก็กินตรงเนื้อเยื่อนี่แหละนะครับพี่น้อง จะไปยำเม็ดมันได้มันจะขม รสชาติคล้ายๆกับหมากส้มผู้อ่อนนะครับบางคนเอ่ยว่าหมากส้มผู้ปลา บางคนว่าซื้อหมากส้มผู้ไปกินนะโอ้ภาษาหมากกะเม็กบ่อยากหรอกท่าน คันอยากกินหมากส้มผู้ไปหากินหมากกะเม็ก แต่อย่าลืมว่ามันมี <laughs> มันมีเทื่อเดียวเด้พี่น้องนะครับมันมีเทื่อเดียวให้ได้กินเทื่อเดียวเด็กน้อยเลี้ยงควายเนี่ยมากหลายหมากกะเม็กนะครับ อ่าถ้าเป็นต้นที่อุดมสมบูรณ์หมากของเขาก็จะใหญ่กว่านี้นะครับพี่น้องหมากจะใหญ่กว่านี้นะครับ เสม็ดนะครับหมากกะเม็กเนาะพี่น้องเนาะนะครับเนี่ย นะครับแซ่บ แม่มดแดงแก้มยังงับทั้งหวานทั้งสม รสชาติจะออกหวานหวานจืดๆนิดๆมีหวานปนหน่อยๆนะครับสำหรับหมากกะเม็กเนาะ นะครับเป็นผลไม้ป่านะครับ ผู้มักก็ว่าแซ่บคล้ายๆกับ พ่อๆกับหมากเล็บแมวหมากแง้ว หมากม่วงมังหมากม่วงหัวแมงวัน แล้วก็หลายๆหมากนะครับพี่น้อง นะครับ กะเม็ดก็เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งซึ่ง เด็กน้อยบ้านนอกเด็กน้อยคนอีสานนิยมกินกันนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งประจำแต่กินไปเลี้ยงควาย อืม อืมอืม อืมอืม นี่คือยอดเสม็ดนะครับพี่น้องยอดผักยอดผักเม็กนะครับเป็นผักเม็กแดงเนาะ นะครับ กินได้คือกันแต่ว่าขันผู้บ่มักก็ว่ามันฝาดแห้ง ขันผู้มักก็จะมักยอดผักเม็กขาวใบใหญ่ๆจังหน่อยมันจะออกสมๆจังหน่อยกินกับลาบกับก้อยนะครับ นี่คือหมากอ่อน หมากอ่อนซึ่งนี่คือหมากแก่นะครับพี่น้อง หมากกระเม็กนะครับพี่น้องนะครับเป็นผลไม้ป่านะครับ สำหรับสรรพคุณนั่นนะครับลดฝาดสมานแผลนะครับพี่น้อง นะครับ กินแก้โรคกระเพาะนะครับ แก่นของเขาได้ยินว่าเป็นยาอยู่นะพี่น้องเป็นสมุนไพรอยู่เอามาต้มร่วมกับสมุนไพรตัวอื่นๆนะครับ แก้โรคภายในท้องว่าสันว่าแม่นบ่ อืมอืม อ่ะนะครับมื้อนี้ ผมมาเบิ่งซองเบิ่งต้นย่างต้นย่างกันเลย พอดีมาเห็นหมากกะเม็กเล็กเอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นะครับ จะ อยู่ตามโคกตามนี้เนาะโคกดินทรายนะครับพี่น้องจะมีต้นกะเม็กขึ้นหลาย นะครับ บางพื้นที่ก็บ่มีเนาะบางคนก็บ่เคยเห็นนะหาไม้เบิ่งพี่น้องหมากกะเม็กนะครับ ผลไม้ป่าขวัญใจเด็กน้อยเลี้ยงควายตะกี้ นะครับอ้างเก็บนี่ฝากพี่ฝากน้องท่านนี้นะครับคลิปหน้า มีอย่างดีๆจะพ้อกันไหมเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตาม หมดกัดฝากไลค์ฝากแชร์คือเก่านะครับ มื้อนี้ กินหมากไม้ป่าเฮาหมากส้มผู้ป่าหรือหมากกะเม็กนะท่านนะครับอาคลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีครับโอ้ยแดดแดดแดด